ถูกรีดไถตังถึง ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้รัวๆเลยกับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต ที่ได้ออกมาโพสต์ว่าจะขอยกสมบัติทรัพย์สินที่หาได้หลังจากนี้ให้น้องยูจิน แต่เพียงผู้เดียว โดยเจนนี่ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ไว้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์สมบัติที่ดินสร้อยแหวนเงินทองที่ทำงานหาได้ หลังจากนี้เพื่อน้องยูจินเด็กหญิงฉัตรชนกสมแก้ว แต่เพียงผู้เดียว และยังคอมเมนต์ด้วยว่า หลังจากนี้หากเกิดอะไรไป แบ่งให้น้องลิลลี่นารีนาเชื้อแหลม 10% จากทั้งหมด และทางด้านสามีอย่างยิวฉัตรมงคลจะเดือดไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าได้โพสต์ภาพถือถุงเงิน พร้อมกับข้อความว่า bye bye ตังที่เก็บไว้สำหรับอนาคตลูกสาวรอบนี้ไปอีก 5 ล้าน และโพสต์ก่อนหน้านี้ของยิวที่ได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่า โลกจะโหดร้ายกับเจนไปถึงไหนถึงต้องมาเจอคนแบบนี้กระทำแบบเดิมซ้ำๆไม่มีวี่แววว่าจะเลิกนิสัยนี้ได้เลยกี่รอบแล้วที่บุกมารีดไถ ตังถึงเตียงกี่รอบแล้ว และยิวยังได้ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ไว้อีกว่า แล้วก็ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเฉยแล้วก็เอาใหม่อีกวนลูปนรก